โอเคครับ เดี๋ยวเราจะคุยถึงเรื่องของ ข้อดีข้อเสียนะครับของการที่เราไปค้ำประกันหนี้สินให้เพื่อนนะครับ อย่างข้อดีนะครับ ข้อดีที่เราไปค้ำประกันให้เพื่อนมีอะไรบ้างครับ อย่างข้อที่1นะ ทำให้เพื่อนสบายใจนะครับ เพราะว่าเพื่อนมีเงินใช้ใช่ป่ะเพื่อนจะได้แบบว่าเชื่อใจเรานะครับ เราจะได้ ไม่เสียเพื่อนเนาะก็คือไปค้ำประกันเพื่อนครับ ข้อที่2ครับ คือถ้าเราไปค้ำประกันให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนค้ำประกันให้เราครับ เราก็ได้เงินใช้ครับ ดีไหมครับแบบนี้ครับ ก็ดีเนาะนะครับ ข้อเสียคืออะไรครับ ข้อเสียมาแล้วครับ ข้อเสียก็คือว่าถ้าเพื่อนเราครับ ไม่ใช้หนี้นี่แหละความซวยจะเกิดกับเรานะครับ อาจจะโดนฟ้องร้องนะครับ หรืออาจจะโดนอายัดเงินเดือนหรือยึดทรัพย์สินนะครับ แต่ในเรื่องของการค้ำประกันครับ ต้องมีการบอกกล่าวก่อนนะครับ อย่างน้อยก็คือ 60 วันนะครับ ตั้งแต่ลูกหนี้ชั้นต้นผิดนัดเนาะเพื่อเราจะได้รู้นะครับ ผู้ค้ำประกันนะครับ ถ้าไม่บอกกล่าวผลเป็นไงครับ ส่วนใหญ่ศาลก็ยกฟ้องครับ เจ๋งมากครับ นี่คือข้อดีนะครับ อ่ะแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงครับ ถ้าเราไปค้ำประกันเพื่อนนะครับ แต่เขาบอกกล่าวทันนะครับ แล้วเขาก็ฟ้องเราครับ และให้เรารับผิดศาลพิพากษานะครับ ให้เราชำระหนี้ด้วยนะครับ กับผู้ ลูกหนี้ชั้นต้นนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนค้ำประกันนะครับ สิ่งที่เราโดนนะครับคืออะไรครับ ถ้าเรามีเงินเดือนเนาะเป็นข้าราชการก็โดนอายัดเงินเดือนเนาะแต่ถ้าเราไม่มีเงินล่ะครับ ไม่มีเงินเดือนก็รอดครับ ไม่มีทรัพย์สินอะไรก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นี่คือข้อดีครับ แล้วถ้าเราเป็นข้าราชการนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญอย่างเงี้ยไปค้ำประกันคนอื่นนะครับเขาไม่จ่ายหนี้หรือว่าเขาโดนไล่ออกจากราชการครับ เราผู้ค้ำอ่ะต้องใช้หนี้ให้เขาครับ ความซวยจะเกิดกับเราครับ เราจะแก้ปัญหายังไงครับ แก้ปัญหาง่ายมากนะครับ ขอผ่อนชำระหนี้ครับ ขอเคลียร์หนี้ขอลดหนี้ครับกับเจ้าหนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร หรือว่าเป็นสหกรณ์ต่างๆนะครับ ขอเคลียร์หนี้ขอผ่อนหนี้ก่อนครับ เราจะได้อยู่ได้นะครับ ถ้าผ่อนหนี้ไม่ไหวแล้วทำยังไงครับ ก็ต้องดูครับว่าเรามีทรัพย์สินอะไรไหม ถ้าเขายึดทรัพย์สินเราก็ให้ขายทอดตลาดไปครับ หรือเราขายก่อนได้ไหมครับ เพราะเราจะได้มาใช้หนี้เนาะ แล้วเราถ้าเราไม่มีทรัพย์สินล่ะครับ ไม่มีเงินเดือนให้อายัดล่ะครับ โชคดีครับ เพราะเราไม่ต้องจ่ายหนี้เนาะ เราไม่มีอะไรก็ไม่ต้องจ่ายหนี้ แต่ข้อเสียก็คือว่าส่วนใหญ่มันจะมีเงินบำนาญครับ พอเราโดนอายัดเงินบำนาญทำไงครับ ไม่มีข้าวกินทำไงครับ หาอะไรทำเพิ่มครับ หาอาชีพเสริมทำนะครับ อย่าอยู่เฉยๆครับ อย่าไปเครียดนะครับ อย่างน้อยครับ มีข้าวที่วัดกินครับ สู้ๆนะครับ